สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูที่ดินแบ่งขายแปลงใหญ่นะฮะ ก็เป็นแปลงละเกือบ1ไร่นะลูกค้านะ แล้วก็มีบางแปลงที่มีไร่กว่านะฮะ นิดๆนะฮะ ก็เจ้าของนะฮะจัดสรรพื้นที่แบ่งขาย เป็นแปลงนะฮะเป็นล็อกนะฮะอยู่ที่บ้านโป่งฮึ้งนะฮะตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย แปลงนี้นะฮะ ก็เปิดแปลนใหม่เลยนะลูกค้านะเปิดแปลนใหม่ๆเลยนะฮะ ก็จะมีประมาณ16 แปลงนะลูกค้านะ16 แปลงนะฮะตอนนี้ยังรอเอกสารนะฮะยังรอเอกสารโฉนดนะฮะ แนวหมุดนะฮะแนวหมุดก็จะอยู่ที่ธงนี่นะฮะลูกค้านะ ธงปักนี่ฮะ แล้วก็วางระบบนะฮะ ระบบระบายน้ำนะฮะเข้าสู่ลำเหมืองลำคลองนะฮะลูกค้า น้ำไม่ท่วมนะฮะลักษณะก็จะเป็นที่เนินนะฮะแปลงนี้ ถนนที่แบ่งก็จะมีความกว้างอยู่ที่7 เมตรนะฮะลูกค้านะ ดูรถที่ผมจอดนะฮะ แล้วก็ไหลทางนะฮะรถสวนกันได้ดีเลยนะฮะรถสวนกันได้ดีเลย ที่เราจะนำเสนอนะฮะส่วนใหญ่นะฮะหน้ากว้างอยู่ที่30 เมตรขึ้นไปนะฮะบางแปลงก็40 เมตรเลยทีเดียวนะฮะอย่างเช่นแปลงนี้นะลูกค้านะ หน้ากว้างถึง47 เมตรนะฮะระยะจากธงนี่นะฮะ เป็นแปลงแรกเลยนะลูกค้านะ ด้านขวามือนะฮะ ด้านขวามือลึกเข้าไปอยู่ที่36 เมตรนะฮะอยู่ที่ธงสีแดงนะฮะปักอยู่นะฮะเห็นชัดเจนนะ นะฮะ แล้วก็ความกว้างด้านหลังนะฮะอยู่ที่ 44 เมตรนะฮะ 44 เมตร ด้านหน้ากว้าง 47 เมตรนะฮะความลึกด้านซ้ายอยู่ที่ 34 เมตรนะฮะระยะของแต่ละแปลงนะลูกค้านะระยะของแต่ละแปลงเกือบเท่ากันนะฮะก็เจ้าของคิดอยู่ที่ตารางวาละ 1,200 บาท หรือว่าไร่ละ 480,000 บาทนะฮะลูกค้า ก็ราคานี้ถือว่าไม่แรงนะฮะห่างตัวเมืองเชียงรายเพียงแค่ 12 กิโลเมตรนะฮะไปเซ็นทรัลเชียงราย 12 กิโลเมตร แล้วก็ได้วิวดอยปุยเต็มๆแบบนี้เลยนะลูกค้านะ ฮะ ถนนในโครงการนะฮะโรยหินคลุกเรียบร้อยแล้วนะลูกค้านะ น้ำประปาไฟฟ้านะฮะยังมาไม่ถึงนะฮะรอการขยายเขตนะฮะลูกค้านะ ราคานี้ก็ถือว่าขายตามสภาพนะฮะเข้าจากถนนหลัก เชียงรายเทิงนะฮะชล1020เข้ามาเพียง1กิโลเมตรนะฮะลูกค้า1กิโลเมตร น้ำประปาไฟฟ้านี่ต้องรอนะฮะลูกค้าต้องรอขยายเขตนะฮะ ก็ขายกันถูกนะฮะลูกค้านะแถวนี้ก็ทำสวนนะฮะทำไร่ทำสวนกันนะฮะ ก็ใกล้ตัวเมืองเชียงรายนะฮะทางเข้าออกก็กว้างขวางมากเลยทีเดียวนะฮะเข้าได้ยันรถพ่วงเลยนะฮะเมื่อกี้เราเข้ามานี่ ทางกว้างขวางมากเลยนะลูกค้านะ แต่ว่าข้อเสียก็ยัง เป็นถนนลูกรังนะฮะยังไม่เทคอนกรีตนะลูกค้านะ ลักษณะแปลงนะฮะ ปักแนวธงนะฮะตามหมุดโฉนดไว้ทุกจุดเลยนะคะลูกค้าดูง่ายมากเลยนะฮะแต่ละแปลงนะฮะ ลูกค้านี่สามารถ ชี้ได้เลยนะฮะว่าชื่นชอบแปลงไหนนะฮะ กำลังเปิดแปลงเลยนะลูกค้านะกำลังเปิดแปลงเลยนะฮะมาก่อนได้เลือกก่อนนะฮะโซนนี้ก็จะลักษณะจะเป็นที่เนินนะฮะ ลักษณะเป็นที่เนินทั้งหมดเลยนะลูกค้านะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เนินนะฮะด้านหลังก็จะเป็นที่ต่ำไปนะฮะ เป็นเนินธรรมชาตินะลูกค้าเป็นเนินธรรมชาตินะฮะไม่ได้ถมนะฮะ อันนี้ปรับพื้นที่ให้เรียบนะฮะลูกค้านะขูดหญ้าออกนะฮะ ลักษณะก็เลยดินก็เลยสีแดงนะฮะลูกค้า ปรับไถนะฮะปรับไถพื้นที่ แต่ละแปลงนะฮะลูกค้าหน้ากว้างมากแล้วก็ได้พื้นที่เยอะมากนะฮะลูกค้าท่านไหนที่ชื่นชอบนะฮะบ้านสวนนะฮะในอนาคตนะฮะซื้อเก็บไว้เก็งกำไรนะฮะ ก็แปลงละไม่เกิน ก็มีไร่นิดๆนะลูกค้านะ1ไร่68ตารางวาบ้าง1ไร่70ตารางวาบ้าง3งาน76ตารางวาบ้างนะฮะ เลือกได้นะฮะว่าจะเอาแปลงไหนนะลูกค้านะ ก็สนใจจับจองเป็นเจ้าของได้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูทางเข้าออกกันนะลูกค้านะว่าทางเข้าออกจะเป็นแบบไหนนะฮะ ด้านหลังแปลงนะฮะด้านหลังแปลงเป็นสวนสับปะรดนะลูกค้า เป็นเนินสวนสับปะรดนะฮะด้านหน้าของแต่ละแปลงก็จะ หันไปในทางทิศทางที่แตกต่างกันนะลูกค้าเพราะว่ามีถนนนะฮะ อย่างถนนเส้นนี้ก็จะ ฝั่งนี้ก็จะหันหน้าไปทางทิศใต้นะฮะฝั่งนี้ก็จะหันหน้าไปทางทิศเหนือนะฮะ ถ้าถนนเส้นนี้นะฮะ ด้านนี้ก็จะหันหน้า ไปทางทิศตะวันออกนะลูกค้านะด้านนี้ก็จะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะฮะ นี่ฮะทิศตะวันตกก็จะเป็นทิศดอยปุยนะฮะติดเขา ใกล้เมืองเชียงรายนะลูกค้านะ เดี๋ยวตามไปชมทางเข้าออกกันนะฮะ ก็ตามไปชมทางเข้าออกนะฮะลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นสวนนะฮะสวนเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกับแปลงที่จัดสรรนะฮะปลูกทุเรียนไว้หลายปีแล้วลูกค้า ขุดบ่อนะฮะแล้วก็ใช้ วางระบบน้ำนะฮะสูบรดต้นไม้นะฮะลูกค้า ในส่วนของแปลงที่จัดสรรนะฮะ จัดสรรแบ่งขายก็จะอยู่ทางด้านนี้เลยนะฮะด้านตรงกันข้ามถนนก็จะทำไว้ รอบแปลงนะฮะถนนทำไว้รอบแปลง นะฮะ แนวเขตก็จะปักธงนะฮะปักแนวธงนี้ชัดเจนเลยนะลูกค้า ทุกมุมแปลงเลยนะฮะ ถนนล้อมรอบเลยนะฮะไม่มีแปลงไหนที่ไม่มีทางเข้าออกนะฮะยกให้เป็นทางสาธารณประโยชน์ทั้งหมดนะลูกค้า มีแต่แปลงสวยๆนะฮะทุกแปลงนี่จะเห็นวิวดอยปุยทั้งหมดเลยนะลูกค้า วิวดอยปุยนี่180องศาเลยนะฮะ ถนนนี่เข้าได้ยันรถ10ล้อเลยนะลูกค้า ถนนกว้างนะฮะไม่ว่าถนนโครงการหรือว่า ถนนก่อนที่จะเข้ามาถึงโครงการก็กว้างขวางเลยทีเดียวนะฮะ ทิ้งทางสาธารณประโยชน์ไว้กว้างมากเลยนะฮะลูกค้า ก็เข้าออกจากถนนหลักนะฮะเชียงรายเทิงชล1020นะฮะประมาณ1กิโลเมตรนะฮะลูกค้า แนวนี้ก็จะเป็นร่องลำเหมืองนะฮะ ด้านนี้ก็จะเป็นลำน้ำลำเหมืองสาธารณประโยชน์นะลูกค้า ที่ถนนโครงการเขาวาง ระบบระบายน้ำลงกับคลองตรงนี้ล่ะลูกค้า คลองตรงนี้จะอยู่ต่ำกว่าพื้นที่นะฮะ จะอยู่ต่ำกว่าพื้นที่ของโครงการ นะฮะ ทางเข้าออกนี่กว้างขวางเลยทีเดียวนะฮะ เข้าได้ยันรถพ่วงเลยนะลูกค้านะ เข้าได้ยันรถพ่วงนะฮะ ก็เฉลี่ยตารางวาละ 1,200 บาท หรือว่าไร่ละ 480,000 บาทเท่านั้นนะฮะ ก็คิดคำนวณตามจริงนะลูกค้าว่าพื้นที่เป็นเท่าไหร่นะ พื้นที่ได้เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่คิดราคาตามจริงนะฮะ ก็ระยะทางเข้ามาก็จะเป็นไร่นาสวนนะฮะผสมของชาวบ้าน อีกหน่อยนะฮะก็คงจะมีการขยายเขตถนนแล้วก็ไฟฟ้าเข้ามา ตอนนี้ก็เข้าออกสบายนะลูกค้านะรถเก๋งเข้าได้สบายนะฮะ หน้าฝนก็ไม่เละนะฮะเป็นถนนลูกรังนะฮะ ใช้มา นานแล้วลูกค้าใช้มานานแล้วครับ ก็ลูกค้าท่านไหนนะฮะสนใจนะที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0932927167 หรือว่าทักไลน์วสันต์ .thailand ส่วนคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ